Kids Can Cook พร้อม วันเนี้ย Kids Can Cook ซีซั่นเนี้ย เราจะมาทำเมนูอะไรดีนะ อ๋อโอ้ผมจำได้ มีแฟนคลับอะชื่อว่าคุณป้าตุ่นเนี่ยเขาอะส่งเมนูเด็ดเมนูหนึ่งนะ มาจากประเทศออสเตรเลียเลย แล้วก็อีกอย่างด้วยนะ เมนูเนี้ย มันมีวิตามินเยอะมาก และมันต้านโควิดได้ด้วยนะพุทธแล้ววัตถุดิบมันคืออะไรอ่ะ กีวีสดๆร้อนๆมาจากประเทศออสเตรเลียเลยจ้า มา นั้นเรามาทำเมนูสมูทตี้กีวีนมสดกับ Kids Can Cook on Tour ขั้นตอนในการทำนะครับ ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้ว จากนั้นเราก็ใส่น้ำผึ้ง ลงไปหมดเลยนะครับ กีวีครับ ทีเด็ดครับ นมคิด
นมคิดดี
ดี นมโคสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง
ไม่ผสมนมผง
โยเกิร์ตนะครับ เราจะใส่สองอันนี้ลงไป นมคิดดีแค่นิดเดียวครับ นมคิดดีมีประโยชน์มากเลยนะครับ ทั้งบำรุงสมอง บำรุงสายตา ความจำ และแถมยังบำรุงสมาธิด้วยครับ คราวนี้เรามาดูพร้อมปั่นกันนะครับ เอ้ยเอ้ย เราก็จะปั่นให้ละเอียดนะทุกคน ได้แล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับ แล้วเราก็จะใส่ลงไปในแก้วคนละครึ่งนะ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยว่ามันเป็นยังไง โอ้ สดชื่นเดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะทำเมนูจากทั่วโลกเหมือนเดิม เอิมอาจจะมีประเทศอินเดีย อาจจะมีประเทศฟิลิปปินส์ เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วอาจจะมีบราซิล อาจจะมี เออ ไม่ไหวฉันกินเองก็ได้ วันนี้แนะนำคำว่า คิว คิว ก็แปลว่า ผลกีวีนั่นเองครับ เอ่อแต่ว่าคนไทยก็จะออกเสียงว่า กีวีนั่นเองนะครับ
หรือว่า
อย่า เอ่ออะไรนะ เอาเรื่องเลย